หอยก็มี ปูก็มีปลาก็มี หมูป่าก็มีนะฮะทุกอย่างตอนนี้มีพร้อมแล้ว ทั้งผลหมากรากไม้ที่นี่ผมมีความสุขสุดแล้วครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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 ยะอกแตกเกษตรเซราะกราวกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้พาเพื่อนๆมาดูหอยนะครับมาเจอศูนย์การเรียนรู้นะครับที่นี่อุดมไปด้วย พืชไม้หลากหลายชนิดแล้วก็สัตว์เลี้ยงมากมายนะครับผมก็เลยจะพาเพื่อนๆไปชมกันดูว่า มันมีอะไรบ้างนะครับผมไปชมกันเลยครับ
ของจริงไง
พ่อครับสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับพ่อ
ครับสวัสดี สวัสดีครับพอตอนนี้กำลังให้อาหารปลาอยู่เวลาถึงเวลาที่เขาจะมันต้องมากินแล้วมากินแล้วอ่ะ เอาละ
ปลาพ่อเลี้ยงพันธุ์อะไรไว้มั่งเนี่ยพ่อเยอะแยะจังเลย
ตอนนี้ผมลงปลาเทโพแล้วก็ปลาบึกแล้วก็ปลาจระเม็ดนอกนั้นก็เป็นรวมปลานิลปลาในตะเพียนยี่สก
อืม
ทุกชนิดเลยเพราะว่า
เอ้าเลี้ยงทุกชนิดอย่างนี้ขายที่ไหนอะพ่อ
โอ้ไม่ต้องขายไม่ต้องขาย
เอ้าเลี้ยงแล้วไม่ขายทำไงอะพ่อ
เออเขามีคนรู้เขาว่ามีปลาเยอะเขามาติดต่อเองแล้วเขาก็เออผมเออรอบในประมาณสองปีเนี่ยผมขายไปสองสามรอบแล้วรอบหนึ่งก็ประมาณแสนกว่าบาทนะ
โอ้ยเป็นแสนเลยเหรอพ่อเป็นแสนเลยเหรอ
เออ พอรอบหลังผมได้แสนสี่หมื่นห้าพันเขามาเหมาแล้วเขาก็ขายบัตรบัตรหนึ่งก็สี่พันห้าร้อย
โอ
ก็เขาก็มาหว่านแหกันแบบนี้แหละเต็มเลยนะรอบนี้
้ ทำไมคือคักแท้เลี้ยงเลี้ยงอย่างเดียวเลยไม่ต้องขาย
เอาเลี้ยงเราเรามีหน้าที่เลี้ยงอย่างเดียวแล้วก็มีคนเขามาจัดการแล้วเอาเงินสดมาให้เราเขาก็จัดการไปเลย
ไอ้เรื่องขายไม่ต้องคิด
ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดเพราะว่าเราถือว่าเราเลี้ยงเขาให้โต
โอ้ ปีนี้ได้เท่าไหร่แล้วนะพ่อ
นะ เออปีนี้ก็ถ้าแปดเดือนเราก็จะได้ขายครั้งหนึ่งก็ประมาณแสนสี่หมื่นห้าพัน
โอ้โหสบายมากเลยพ่อ
ครับครับ
แล้วสวนเกษตรพ่อนี้ยิ่งใหญ่จังเลยมีอะไรให้ผมชมบ้างครับผม
เออที่นี่มันก็จะมีถ้าเราจะไล่นะมันแยกออกเป็นสองโซนนะนี่ฝรั่งเอ่อกิมจูที่ผมปลูกเมื่อเอ่อปีสองปีก่อนตอนนี้ผมห่อแล้วครับเนี่ยฝรั่งกิมจูนะ
โอ้ลูกสวยๆเลย
ตอนนี้ตอนนี้กำลังได้ขนาดแล้วที่เราจะเก็บแล้วก็จำหน่ายได้นะนี่การการบางคนเนี่ยการห่อเนี่ยบางคนยังไม่รู้เทคนิคนะครับเราต้องเอาไอ้ตรงตัวนี้มันออกให้หมดนะออกให้หมดเพื่อว่ามันจะได้มีมีโรคแมลงไว้จะดูลักษณะของเขาจะสวยมาก
ต้นอะไรครับพ่อ
อันนี้ฝรั่งนะฝรั่งที่กำลังมาแรงมากก็คือพวกฝรั่งไส้แดงอันนี้ฝรั่งตรงนี้เขาเรียกว่าฝรั่งหงเป่าสือนะแถวนี้หงเป่าสือส่วนแถวล่างเนี่ยผมเฟินหงมีแล้วก็พันแตงโมจะมีลักษณะเนื้อของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีแดง แก้วมังกรเนื้อแดงนี่แก้วมังกรเนื้อแดงตอนนี้ลักษณะของปูเนี่ยพยายามเลี้ยงแบบธรรมชาติเขาเนี่ยเห็นไหมเขามุดถ้าเรามองเห็นแต่แต่กลางวันเนี่ยเราเขาเขาเขาจะกลัวคนหน่อยแต่กลางคืนเนี่ยเขาจะออกให้เห็น ส่วนปูเนี่ยผมจะผสมด้วยการเลี้ยงหอย
อืมมีหอยด้วย
มันจะเป็น
หอยกระปู
อ่ามี อ่ามีหอยกับปูจะอยู่ด้วยกัน ทีนี้ถ้าปูเขาอดอาหารหอยหอยเชอรี่เนี่ยเขาไข่ออกลูกมาปูเขาก็กิน แต่จริงๆแล้วเนี่ยปูเนี่ยเราก็จะมีอาหารให้เขาสำเร็จอยู่แล้ว ผมก็เลยเลี้ยงแบบธรรมชาติ ผมก็เลยตั้งว่าปูอารมณ์ดีนะครับตรงนี้อึ่งเผาผมจะเลี้ยงอึ่งเผาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยช่วงเข้าหน้านี้เขาก็จะจะจะเขาเรียกว่าจำศีลละนะจะผมจะพยายามทำให้เป็นธรรมชาติ แล้วพอกลางคืนน่ะผมก็จะเปิดไฟเราจะมีหลอดไฟแล้วก็เปิดไฟล่อให้แมลงเขาลงเนี่ยนะครับอึ่งเผาตรงนี้ หายไปเรื่อยผมปลูกไอ้นี่นะเป็นร้อยร้อยต้นเลยนะ แต่มันอยู่ฝั่งทางนู้นมันเป็นเออในทุเรียนนะครับ มีหลายคนบอกว่าปลูกทุเรียนไม่ขึ้น ผมปลูกทุเรียนตั้งแต่ผมปลูกมาเนี่ย ผมจำได้ว่าผมให้น้ำเพียงครั้งสองครั้งนั่นเอง เพราะว่าทุเรียนเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบน้ำแต่เขาชอบความชื้น เราฉะนั้นอย่าแล้วแล้วดินอยู่ข้างๆเนี่ยผมผมจะไม่ต้องทำความสะอาดอะไรมาก ถ้าหญ้ามันขึ้นผมเพียงดึงขึ้นนะครับ ตอนนี้ทุเรียนนี้น้ำมูซังคินนะครับเนี่ยผมปลูกปลูกได้อยู่ประมาณสามเดือนแล้ว สวยมากเลยนะฮะโกโก้ตัวนี้ต้นโกโก้
อืม
อันนี้ผมได้พันพันโกโก้จากบริษัทโกโก้ไทย
อืม
นะเนี่ยมะละกอพันเตี้ย
ครับ
อันนี้ผมจะปลูกผักลอยฟ้า
อืม
นะ เพราะว่าเราเราจะมีแรงงานจำกัด ถ้าเราปลูกลงดินเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องของหญ้าหวาย ผมก็เลยปลูกผักเนี้ยเราทำดินครั้งเดียวเราก็ปลูกนะ ตอนนี้ผักกำลังสวยถ้าเข้าผักนี้เขาชอบฤดูหนาว ต้นฤดูหนาวฤดูหนาวเต็มๆแต่ถ้าฤดูฝนเนี่ยเขาจะสู้น้ำไม่ได้แล้วก็เขาเขาก็จะไม่เจริญปีนี้เนี่ยเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงต้นฤดูหนาวเนี่ยจะเห็นผักผมเนี่ย ผมกินไม่ เหลือเฟือ ผมก็กินไม่หมด ผมก็แจกแล้วผมก็จะให้เอ่อเอ่อใครอยากอยากจะเอาก็มาเอาทีนี้กิ่งที่ผมไม่ได้กินอ่ะ ผมก็จะโยนให้หอย จะสังเกตว่ามีหอยอยู่ผมอยู่ข้างล่าง
อืม
นะมีหอยมีมีหอยมีลูกปูนะครับ เนี่ยมีหอย เนี่ยตอนนี้ หอยผมเยอะมากเลย นี่ปลาหมอเทศนะ ผมเลี้ยงคู่กับบิ๊กอุยนะ ผมจับไปสามรุ่นแล้วนะ
ไอปลาหมอเทศนี่เราต้องยกมือไหว้ไหมพ่อ
เออปลาหมอเทศนะถ้าเราคิดถึงเรื่องของเอ่อปลาหมอเทศธรรมชาติเออปลาธรรมชาติ หมอธรรมชาติกับปลาหมอเทศปลาหมอเทศมันจะใหญ่กว่า เราคงไม่ต้องไปกราบไหว้บูชามันเราก็เพียงว่าตัวมันใหญ่เขาถึงว่าเหมือนฝรั่งเนี่ย ลำตัวเขาใหญ่นะเขาก็เลยทำให้เราเลยตั้งว่าเป็นปลาหมอเทศนี่ใหญ่มากนะเราเลี้ยงไปหมดเนี่ยจับไปแล้วสามรุ่น
โอ้ อืม
แล้วก็เลี้ยงคู่ได้ก็คือ
อันนี้อันนี้ก็ไม่ต้องไปเล่ขาย
ไม่ต้องไม่ต้องมีคนเข้ามารับซื้ออยู่ที่นี่เลย
โอ
แม่ค้ารู้
้ยสบายแท้แม่ค้ารู้
อ่า อ่าแม่ค้าเขารู้แล้วตอนนี้พอถึงเวลาปุ๊บบอกเขาก็จะมาจับ
โอ้
แล้วเราจับง่ายด้วยนู่นเราจับเราก็เปิดน้ำตรงนั้น
โอ้
แล้วก็จับได้เลยจะเอากี่กิโล
โอ้ยพ่อดีทำไมมันที่พ่อนี่มันกว้างใหญ่ไพศาลจังเลยนะมันหมดยังอะพ่อ
เออ ยังยังยังเนี่ยมันมีสระสระตรงนี้เนี่ยเราปล่อยให้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรแบบธรรมชาติเนี่ยเห็นไหมพวกเป็ดพวกไก่เราจะให้เลี้ยงเก็บไก่แบบอินทรีย์ให้สามารถที่จะออกให้กินยงกินหญ้าได้
อื ม ธรรมชาติหมดเลยนะพ่อเนาะ
ครับธรรมชาติ
ผักบงผักบุ้งนี่ก็กินได้หมด
กินได้หมดครับผักบุ้งเนี้ยกินได้ครับ
โอ้ คือไม่ไม่ขาดแคลนมีความสุขเลย
ไม่มีมีความสุขครับเนี่ย
เออ
อยากจะกินคือแถวนี้นะฮะชาวบ้านเขาอยากจะมาเก็บเอาไปแต่ผมผมอนุญาตให้เขาเก็บเลยผมไม่ได้คิดตังอะไรเลย
นี่เล้าเป็ดนะครับมีไก่ด้วยครับ
อ่ามีมีเป็ดมีไก่ผมไก่เขาจะกลางคืนเขาจะอยู่ชั้นบนเป็ดเขาจะอยู่ชั้นล่างนะ
อ๋อคนชั้นสูง อืม
เนี่ย
ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์
ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ทีนี้
โอ้แต่นี่ก็กว้างมากเลยนะครับ
อ่าทีนี้พอไก่เขากินอาหารเอ่ออาหารก็จะหล่นลงไปในบ่อปลาอ่าล้ง
โอ บ่อปลา
อ่ามีบ่อปลาจะเห็นว่า
ได้ปลามากินอีก
เอ่อมีปลาปลาที่เขาพอเวลาช่วงที่เราให้อาหารนะปลาเขาจะมาอยู่ใต้คอกเป็ดคอกไก่เต็มเลยเพราะเขารู้
เออพ่อครับผมสังเกตทำไมมันมีห่านนะครับพ่อ
อันนี้แหละปัญหาของเกษตรกรบอกว่าเวลาเราเอ่อเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วเราไม่สามารถไปนั่งเฝ้าได้ศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดก็คือเหยี่ยวสองอีกาสามนกกระปูดเหยี่ยวเนี่ยสามารถเขาบินเข้ามาโฉบเอาลูกเป็ดเอาลูกไก่ได้ส่วนนกกระปูดกับกับเอ่ออีกาเนี่ยเขาจะมาขโมยเอาไข่
อืม อ
ฉะนั้นื
ม
เอ่อลักษณะการแก้ก็คือการเอาห่านมาเพราะห่านเป็นสัญชาตญาณเนี่ยสายตาเขาจะดีมากเวลามาเขาก็จะตะโกนเหมือนกับหมามาใกล้ๆเขาก็จะตะโกนแล้วมันก็จะตื่นแล้วมันก็จะไม่มายุ่งเราเลย
อ๋อเป็นใช้ ภูมิปัญญาเลยนะพ่อนะ
ใช่เพราะบางคนไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง
อืม อันนี้เราก็ไม่ต้องมานั่งนั่งเฝ้าไอ้พวก
ก็เลยต้องทำ
ไอ้ที่มันจะมาขโมยไข่
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยอะไรเลย
โอ้เยียวเยอนี่มานี่
ครับ
ผ่านจักรยานหมด
ได้เพราะนี่ตอนนี้เป็ดเนี่ยผมรุ่นนี้มันยังเหลือรุ่นเล็กๆอยู่เพราะว่ารุ่นกลางสาวเนี่ยเอ่อเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นประมาณสี่เข่งมั้งได้ประมาณผมขายไปประมาณเกือบ
อืม
เจ็ดพัน กว่าบาท
โอ้ครับ
นะ สี่เข่งก็เอ่อเข่งหนึ่งก็ประมาณเจ็ดตัวแปดตัว
เป็ดนี่ก็ไม่ต้องเล่ขาย
ไม่ต้องเขามาเอาเลยมารับเลยทั้งเป็ดทั้งไก่
โอ้สบายแท้
อืม
ครับ พ่อครับแล้วอันนี้มันอะไรครับนี่ทำไมกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้นี่
อันนี้เป็นคอกหมูป่าผมผมจะเลี้ยงหมูป่าให้เป็นแบบธรรมชาตินะ
หมูป่าเหรอครับพ่อ
โอ้ยหมูป่าผมตอนนี้เนี่ยก็ผมเพิ่งปล่อยไปนะจากเกือบสองร้อยตัวเนี่ยเหลืออยู่ตอนนี้สามสี่ห้าสิบตัวเพราะว่าหมูป่าเนี่ยขายได้ดีมากเลย
โอ้โห
ถ้าอยากรู้เรื่องของการเลี้ยงและเทคนิคต่างๆอ่ะเดี๋ยวผมจะเอ่อบอกรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็แล้วกันนะ
โอ้พ่อไม่หวงเหรอครับ
ไม่ห่วงไม่ห่วงครับเพราะผมอยากให้เกษตรกรนะฮะพึ่งตนเองให้ได้เพราะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายที่สุดอ่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้ยงั้นต้องขออนุญาตไปอุบอุบไว้ก่อนดีกว่าไว้ช่วยกดติดตามช่องคนติดหอยไว้แล้วอ่าคลิปหน้าเราจะมาดูกันนะว่าพ่อมีวิธีการเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายยังไงนะ
ครับครับครับเอาได้
เดี๋ยวค่อยไปดูนะเดี๋ยวต้องขออนุญาตพ่ออีกคลิปหนึ่งนะครับผม
ผมชื่อวัชระสติมั่นครับบ้านกะลัน นะฮะหมู่สิบหก ตำบลยาง นะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นี่แหละครับอดีตผมก็เป็น เจ้าหน้าที่ธนาคารแล้วก็เกษียณ
แล้วพ่อได้แรงบันดาลใจจากไหนครับ มาถึงมาทำเกษตรนะครับ
ไอเราได้เดินสัมผัสกับพี่น้องที่เป็นเกษตรกรเนี่ยผมถือว่าแต่อดีตเนี่ยผมเป็นพนักงาน อยู่สายงานพัฒนาชนบท แล้วก็เดินไปแนะนำเขาไปทั่ว แต่เราก็เห็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราได้จากการไปสัมผัสไปดูมาแล้วเราก็บอกว่า ไปแนะนำชาวบ้าน เลยก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมเขาทำไม่ได้ เราก็เลยกลับมาว่าเราก็มีชีวิตเราตอนบั้นปลายตอนที่เราจะเกษียณนี่แหละเราลองมาทำดูนะทำอย่างพอเพียงทำตามที่กำลังเรามีอยู่คือแต่เดิมเนี่ยถ้าเราเข้าใจนะครับว่า ถ้าเป็นภาครัฐ จะส่งเสริมเรื่อง งบประมาณมาให้กับชุมชน อยากจะให้ทำอะไรไม่ว่าผมยกตัวอย่างอาจจะพาดพิงไปนิดนึงกรมส่งเสริมเอ่ยการเกษตรเอ่ยประมงพัฒนาการเขามีงบมาเขาก็จะมาไม่รู้จะทำอะไรเขาก็จะให้เกษตรกรตั้งกลุ่มแล้วก็จะทำเรื่องเรื่องนู้นเรื่องนี้พองบหมดโครงการนี้ชาวบ้านก็หายไปตามผมได้เห็นว่าตรงนี้มันเกิดไปทั้งประเทศและแต่ละปีเนี่ย มันจะเสียงบประมาณเรื่องนี้มากเราเราก็เลยนั่งคิดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ต่อยอด ผมก็เลยคิดว่าเราลองมาทำเองได้ไหมให้มันเป็นโรงเรียนแต่ไม่ใช่ไปเรียนอยู่ในห้องแต่เราจะเป็นเรียนอยู่ใต้ร่มไม้ชายคาตามศาลาตามต้นไม้ ก็เลยเกิดอยู่ที่นี่ว่าเมื่อเราทำเป็น ศูนย์แล้วเรามีต้นไม้ใหญ่เราก็จะให้เป็นโรงเรียนโดยตั้งชื่อว่าโรงเรียนรู้ ดูสัมผัสทำไมว่ารู้เนี่ย เหมือนกับเราไปเรียนรู้อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเนี่ย ถ้าเราคิดถึงเปอร์เซ็นต์เราก็จะได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรามาดูด้วยเราก็จะได้มาอีกสามสิบ แต่ถ้าเราดู รู้เป็นห้าสิบแล้วแล้วกลับไปเราไปสัมผัสจับจอบจับเสียมแล้วเราทำมันก็จะได้อีกห้าสิบรวมแล้วเป็นร้อย ฉะนั้นเราจะทำให้เกิดโรงเรียน รู้ดูสัมผัสได้เนี่ยมันจะตัวหลักอยู่สามอย่างก็คือเรารู้จักฉลาดคิดไหม ฉลาดทำไหม และสุดท้ายที่เราจะอยู่รอดได้คือฉลาดขาย นี่แหละคือหลักการที่ พ่ออยากให้เกิดโรงเรียนรู้ดูสัมผัส หลังจากที่เราทำมาได้ปีสองปีนี้นะครับหน่วยงานของภาครัฐไม่ว่าจากกรมส่งเสริมไม่ว่าจากป่าไม้ไม่ว่าจากองค์การบริหารส่วนตำบลโดยเฉพาะตำบลยางแล้วก็ ที่ว่าการอำเภอสำนักงานเกษตร และโดยเฉพาะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเนี่ย เขาได้มาเห็นและเขาก็ได้พาพี่น้องที่เป็นเกษตรกรที่มีความสนใจในเรื่องการเกษตรในเรื่องของการปรับเปลี่ยนชีวิต ของตัวเองก็มาอบรมและก็มาเรียนรู้ที่นี่ได้หลายรุ่นแล้วครับ
ครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณพ่อเป็นอย่างสูงมากเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ